อนุสรณ์สถานแห่งชาติสถานที่รำลึกแห่งการรำลึกบรรพบุรุษผู้สร้างชาติ ซึ่งภายในบริเวณอนุสรณ์สถานแห่งชาติมีอาคารที่มีความสำคัญอาคารหนึ่งนะคะ ก็คืออาคารภาพปริทัศน์ ภายในก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังโค้งออกแบบโดยศาสตราจารย์เกียรติคุณปรีชาเถาทอง ศิลปินแห่งชาติ ซึ่งอาคารภาพปริทัศน์ถือว่าเป็นอีกแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยและคุณค่าทางศิลปะของไทยค่ะ
ชาติไทยนั้นดำรงเอกราชอธิปไตยมาเป็นเวลายาวนานนับร้อยร้อยปี เนื่องด้วยพระมหากรุณาธิคุณของบุรพกษัตริย์ และความเสียสละของบรรพบุรุษ ซึ่งยอมพลีเลือดเนื้อ สละชีวิตปกป้องพิทักษ์รักษาชาติบ้านเมือง นับแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน อนุสรณ์สถานแห่งชาติจึงเป็นสถานที่แห่งการรำลึกถึงบรรพบุรุษผู้สร้างชาติ ที่ปกป้องพื้นปฐพีให้ชนรุ่นหลังยังคงมีแผ่นดินให้หยัดยืนอยู่ในทุกวันนี้ อีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ภายในอนุสรณ์สถานแห่งชาติ คืออาคารภาพปริทัศน์ อาคารรูปทรงแปดเหลี่ยมที่จัดแสดงภาพจิตรกรรมบนฝาผนัง โค้งเป็นวงกลม ที่สามารถชมภาพอย่างต่อเนื่องได้แบบพาโนรามา ซึ่งร้อยเรียงเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ชาติไทย ตั้งแต่เริ่มตั้งบ้านแปลงเมืองจนถึงปัจจุบัน ด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังตลอดแนวโค้งกว่า เก้าสิบ เมตรของผนังอาคาร โดยฝีมือการออกแบบของศาสตราจารย์เกียรติคุณ ปรีชาเถาทอง ศิลปินแห่งชาติ
คือแนวคิดเบื้องต้น มันไม่ได้เกิดจากการ ที่ผมคิดจะทำคนเดียว มันเกิดจากแนวคิดของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้ อาจจะมี ระดับสถาบันที่สูงของระดับประเทศ จนถึงสถาบันกองทัพ แล้วก็สถาบันด้านการศึกษาคือมหาลัยศิลปากร และหลายสถาบันก็เห็นพ้องกันว่า เราน่าจะทำถอดบทเรียน ทำตำราแห่งการเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทย ประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ทำขึ้นมาชุดนี้เนี่ยมันไม่ได้ บอกเล่าว่าใครมาอย่างไรอย่างไร ประเทศไทยเกิดอย่างไร เพราะอะไรทำไม แต่เราจะพูดถึงว่าอาณาจักรแผ่นนี้ ไทยไม่ได้มาคนเดียว มันมีหลายแว่นแคว้นหลายบ้านเมือง มันมียุคสมัยมากมาย มีตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ยุคประวัติศาสตร์จนถึงยุคปัจจุบัน แต่เราจะจับเฉพาะส่วนที่เป็นประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้ เมื่อเห็นไอเดียตรงนี้แล้ว เราจะถอดภาษาภาพ ผมย้ำนะฮะภาษาภาพ ไม่ใช่ภาษาพูด ไม่ใช่ภาษาเขียน ไม่ใช่งานวรรณกรรม ไม่ใช่ดนตรี เนื้อหาของภาษาภาพเนี่ยมันจะบอกเล่าอะไร มันจะบอกเล่าของความเป็นบูรณาการ สังคมคุณธรรม เรียนรู้การพัฒนาของสังคมตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาจนถึงรัชกาลที่เก้า ผมต้องการจะสร้างงานบันทึกประวัติศาสตร์สุนทรียะผ่านงานทัศนศิลป์ชุดใหม่ขึ้นมา ที่บอกเล่าถึงความรู้สึกของ คนไทย คนไทยในยุคสมัยผมนะ แล้วทุกคนจะมาร่วมแรงร่วมใจกันถอดใจ ทำด้วยใจบนรูปไอเดียที่ผม sketch sketch ตรงนี้แล้วเนี่ยแต่เขาสามารถเติม แต่ง เพิ่มเติม ในความรู้สึกเขาเข้าไปได้เน้นนะฮะเพิ่มเติมในความรู้สึกเขาเข้าเข้าไปได้อันนี้คือสิ่งสำคัญมากแล้วสิ่งเหล่านี้มันเกิดกับศิลปะทุกแขนงบนโลกใบนี้ณแผ่นดินแห่งนี้ตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาจนถึงรัชกาลที่เก้าแล้วนะเป็นอาณาจักรเป็นแผ่นดินบวรบ้านวัดโรงเรียนวิถีตรงนี้ บรรพชนก็ทิ้งอะไรไว้เขาทำอะไรไว้ เขาทำอย่างไรเขาทำไปเพื่ออะไรเราเข้าใจไหมเอ่อเหตุผลของอาคารภาพประเดทัศน์ต้องเป็นแปดเหลี่ยม คิดว่าสำคัญมากเลยคำว่าแปดเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นนามธรรมมากเลยมันนามธรรมของมนุษย์ของคน คือมรรคแปดที่ทรงกลมเพราะว่า มันหมายถึงเรื่องของการหมุนเวียนของวงล้อของธรรมจักรโลกหมุนไปชีวิตคนก็เกิดดับเกิดมาตั้งอยู่ดับไปบนนั้น